อีกคำถามยอดฮิตก็คือว่าจำเป็นไหมต้องทานคู่กันกับเจ้าตัวกระปุกเขียว Phyto5 แล้วเมื่อไหร่เนี่ยควรที่จะทานคู่กัน
อ่ะจำเป็นหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะครับไอเซลล์ที่มันพัฒนากลายไปเป็นเซลล์ที่ไม่พึงปรารถนาของเราเนี่ยจะผิดปกติหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ไอ้เจ้าอนุมูลอิสระนะครับอนุมูลอิสระเกิดขึ้นจากการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ความเครียดฝุ่น PM 2.5 อะไรพวกนี้ที่เราได้ยินกันเนี่ยไอ้อนุมูลอิสระตัวนี้แหละพอมันเข้าสู่ร่างกายปุ๊บมันจะไปแย่งตัวเซลล์อิเล็กตรอนของเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยแหละไปเป็นตัวของเขาพอไอ้ตัวขาดมันขาดปุ๊บเซลล์มันจะดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดพอดิ้นรนให้ตัวเองอยู่รอดมันเลยกลายพัฒนากลายไปเป็นเซลล์ที่ผิดปกติมีโอกาสที่จะลามกลายไปเป็นเซลล์น้องมะที่เราได้ยินกันนี่แหละนะครับทีนี้ตัว Phyto5 เนี่ยเป็นสารสกัดจากผักผลไม้5สีแล้วก็มีสมุนไพรต่างๆรวมอยู่ในเนี้ยมากกว่า50ชนิดซึ่งเรากินไม่ครบอยู่แล้วครับในแต่ละวันเนาะ พอเราทานไปปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปเติมเต็มไอตัวประจุเซลล์อิเล็กตรอนตัวนี้แหละให้กับเซลล์เรานั่นหมายความว่าอนุมูลอิสระก็จะเข้าไปทำอะไรเราลำบากพอเข้าไปทำอะไรเซลล์เราลำบากปุ๊บตัวเขาเองเขาก็จะไม่พัฒนากลายไปเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนานั่นหมายความว่า Phyto5 นะครับสาร phytonutrient ตัวนี้ เป็นตัวตั้งต้นนะครับที่จะเรียกได้ว่าเป็นตัวป้องกันนะครับไม่ให้เกิดความผิดปกติก็ว่าได้ทีนี้ถ้าทานคู่กันนะฮะอันนี้คือป้องกันนะครับอันนี้คือฟื้นฟูกระตุ้นให้ร่างกายฟื้นฟูดูแลตัวเองนั่นหมายความว่ามันควรจะต้องทานคู่กันนะครับมันถึงจะดูแลได้ครบทุกมิติแต่ทีนี้หากว่าเรามีความจำเป็นต้องทานตัวใดตัวหนึ่งนะครับพี่ไผ่ก็อยากจะแนะนำนะฮะในส่วนของ Muniplus เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันคือคำตอบของทุกอย่างจริงๆไม่ว่าเราต้องการจะดูแลด้านไหนครับ